ว่าเขาจะมีแบบการนั่งสมาธิแบบว่าเหมือนกับพระเข้าฌานสมาบัติหรือเข้านิโรธอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งนั่งกันแบบ3ชั่วโมง6ชั่วโมง24ชั่วโมง48ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ไม่ทราบว่ามีบัญญัติในพุทธวจนะไหมคะมีบัญญัติ
เป็นเรื่องธรรมดาเอาศัพท์ที่ดูพวกเราไม่เคยได้ยินแปลกๆเอามาหากินกันนั้นนะ ออกจากนิโรธสมาบัติออกมาบิณฑบาตรับเงิน ออกจากนิโรธมาผิดศีลเลยอ่ะ เนี่ยมันตลกอ่ะ มันเล่นละครกันนะ แล้วคำว่านิโรธมันก็คือเรื่องของสมาธิอ่ะ นะ สมาบัติก็คือสมาธิทุกวันนิยมก็เข้านิโรธสมาบัติกันอยู่ปฐมฌานก็นิโรธสมาบัติ นะนิโรธคือความดับอะไรดับอกุศลดับไง นะขึ้นมาทุติยฌานอะไรดับวิตกวิจารดับ นะองค์ธรรมข้อใดดับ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 พระเจ้าบอกนั่นคือนิโรธไปนิโรธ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 ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย นี่มันเป็นอย่างนี้ เนี่ยอาศัยศัพท์พวกเนี้ยอย่างเหมือนกับเราไปได้ยิน ไปงานปริวาสกันนะ บุญใหญ่อะไรต่ออะไร โอ้มันรวมภิกขุที่กระทำผิดทั้งนั้นเลยอ่ะ นะ แล้วมันก็ไม่ใช่งานบุญงานกุศลที่จะเอามาโฆษณา หรือเอามาจัดกันแค่7 วัน 10 วัน เพราะว่าปกปิดไว้สิ้นวันเพียงเท่าใดให้อยู่ปริวาสสิ้นวันเท่าที่ปกปิดไว้นั้น ปกปิดไว้เดือนปี5 วัน 10 วันมาเหมาเข่งรวมกันเอาจัด7 วันเสร็จ นะโอ้มันง่ายไปไหมเนี่ย มันไม่รู้นะเนี่ย นะ แต่หลอกคนรู้ไม่ได้ เราก็เลยต้องทำข้อมูลให้ไง เพราะเราก็ไปนั่งว่าเขาไม่ได้ แต่เราให้ข้อมูลได้ ก็เลยพยายามทำข้อมูลเนี่ยตัวที่เก่าที่สุดเนี่ยแจก นะทำลงใน e-Tipitaka แอปพลิเคชันทั้งของ Apple กับ Android แจกมันทั่วโลกเลย ทุกคนโหลดได้ถ้ากับทุกคนมีข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกอยู่ในมือ ทั้งบาลีทั้งภาษาไทยพร้อมโปรแกรมในการสแกนกดวินาทีเดียวรู้แล้ว ไม่ต้องมานั่งเปิดทีละเล่มทั้ง 4-5 เล่มใช่ไหม เนี่ย ติดอาวุธให้กับพุทธบริษัท นะจะได้ไม่โดนหลอกนะ